อย่ามาแจมกับพี่นะน้อง รู้ไว้ว่าพี่คือ Boyband TV ในรายการ Boyband TV นะครับ วันนี้ผมก็อยู่บ้านญาตินะครับโอเค แล้ววันนี้นะครับเราจะมาเล่นด่านหิมะกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ โอเคพร้อมแล้ว อู้เก่ง
จับคู่นานเกิน
สงสัยต้องใช้ตัวเนี้ย คลัง แต่งตัวเอาอะไรไปใส่ดี หาก่อนมีหมวกสีขาวไหม มานานอะไรแบบนี้เนี่ย โอเคนะครับได้แล้ว เล่นมาไหน เดี๋ยวไม่เห็นหน้า เลื่อนไปเลื่อนมา เหมือนเหงาอ่ะ <laughs> โอเคครับติด เชิญเลย อ้าว ติดตามอยู่แล้วนี่ ลงไหนดี ลงสักประมาณ ลงไหนดีฮะ ตรงนี้ดีกว่านะ โอเคนะครับเราจะลงตรงนี้กันไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่านไม่ออก เชิญเลยเชิญเลยมันเชิญอยู่แล้ว ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ากล้องอยู่ทางมุมซ้าย โอเคยังไม่ถึง
มาเยอะ
แต่ระดับการเช็คแล้วเราน่าจะย้าย เอาเป็นบริเวณนี้กันแล้ว ก็แล้วกันนะครับ โอเค บ้านน้อยแต่ปลอดภัยเอาไว้ก่อน โอเคครับลงถึงแล้ว คงจะไม่มีคนมากวนตีน โอเคถึงพื้นแล้ว โอ้ย เงาของไปอีก กระบอกเก็บเสียงอย่างเดียวล่ะ มีแค่กระบอกเก็บเสียง เอส เอ็ม จี นะครับ โอเคไม่มีที่ฟาร์ม แต่ข้างล่างโชคยังดียังมีหน้าไม้กับ เอ เค จี สามสิบหก ซี ก็ยังมี เก็บไว้ก่อนฉันไม่ให้ จี สามสิบหก ซี นะครับ โอเค เจอคนอ่ะนะมด
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
เบา
ยังมาแจมกับพี่นะน้อง รู้ไว้ว่าพี่คือ Boyband TV ผมขอไว้อะไรให้แก่คุณ คนตายผมไม่รู้ว่าคืออะไร ชื่ออะไร ซองมาดีกว่า โอเคนะครับ อ่านไว้ก่อน ทิ้งไป
ๆ
แม็กดีโหลดเร็ว แตกนางจังหวะนี้นะครับ ซึ่งมันไม่สวย มันจะสวยได้ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวรองแก้มรองแก้มรองแก้ม เอามาก่อน ยังจำเป็น ซองนี่แหละชอบที่ผมต้องการ กระสุนน้อยแต่แล้วไง นวัดไว้ลิที่อะไร โอเคสามเดี๋ยวกำลังไป ยังไม่เจอหมวกเลย มันไม่เจอสไนบอร์ดด้วยนะ
ได้ได้
เอ้า มดบ้านนี้ฟาร์มได้ยัง เอาน้ำมดขับรถมารับด้วย อย่าทิ้งฉัน
หาของตรงนี้แป๊บนึง อุ้ยอุ้ย
นวัดจะปืน เอส เอ็ม จี บอกด้วยถ้านวัดเจอถ้านวัดใช้ก็บอกนะ
ได้
ให้ให้เก็บเสียง โอ้ยคนคน
คนคน
แต่ไม่ใช่ฝั่งนี้ เจอถังน้ำมันอย่าไปยิงมันเดี๋ยวเราจะตายเอาโอ้โยโยเย่เดี๋ยวเพลงแรปอะไรกันเนี่ย พิงแค่ห้า โอเค ยู เอ็ม พี เย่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  เอ็ม สี่ หนึ่งหกจัดไป
เพื่อน
โอเคขึ้นมา เอาเพื่อน แตกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้วเพื่อนแตะแล้วหนึ่งอ่ะ โอ้เพื่อนก็ยิงน็อกได้ยิงเข้าหัวเป๊ะๆเลยอะฮะ ยาก็ไม่ได้แรงเลย เอาแต่เอาน็อกแล้วน็อกแล้ว เพื่อนเอาน็อกอีกแล้วเหลือสองอีกแล้ว เหลือสองแล้วนะครับตอนนี้ ถือปืนตั้งไว้ก่อนเลยไปเจอคนเนี่ย เออวันเอาไหม จี สามสิบหก สี่
เอาเลยเอาเลย
ฮะ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อน้องใช้มินิ เออน้องมดมาเอากระสุนเขียวตรงนี้นี่ มินิใช้
เอาเลย
เออน้องเก็บไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวน้องให้เดี๋ยวน้องทิ้ง โอเคลงมาแล้ว หน้าไม้
มีรถอยู่ตรงนี้จำได้
นี่ตรงนั้นแหละมี ชุดของผมนะครับไม่เหมาะที่จะแอบที่ห้าเออแบบนี้เลย
คนบูรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อแฟกันแฟกัน เออมีไอ้ดอกลงมาแล้ว จัดการซิ่งโชว์ ไปไหน ผมคิดว่าอยู่แถวๆนี้ก่อนดีกว่า ด่านนี้บอกเลยคงจะไม่ได้ที่หนึ่ง เก็บมาก่อนแล้วเก็บมา โน้นมีหมวดไหน
สอง
โอเคเจอหมวดสองบอกด้วย ด้วยเจอหมวดสามก็บอกด้วยน้องจะได้เก็บหมวดสองนะมด ระเบิดควันอูซี่ คิดไว้แล้วผมว่าคิดว่าน่าจะมีคน แล้วก็อีซี่ ฉันเลยว่ามีคนมาเลยนะครับ โอเคไปชั้นต่อไป เหลือแค่ระเบิดเอ้ยเหลือได้แค่ถังน้ำมัน
สองหกห้ามีคนฝั่งตรงข้ามเลย
สองหกห้า
ตรงข้ามสะพานไป
ที่บ้านใช่ไหม
มันวิ่งอยู่เมื่อกี้ บ้านสีส้มหลังแรกเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว น้องมดมียาแก้ปวดไหม
มีกอง
แล้วมี น้องมดมีไอ้ เครื่องดื่มเกียร์นะเฮ้ยมีคนจุดแฟลกันใกล้ๆเลย
เครื่องดื่ม
เฮ้ยคนอยู่กลางถนนกลางสะพานเลยวิ่งผ่านเมื่อกี้อ่ะ
ขาเก้าเป็ด
ขาเอามาเอาเอาเอา
มาเลยอยู่บ้านนี้ นี่มีคุณถามเลย
ตอนนี้นะครับเราจะไม่ยิงเริ่มก่อนนะครับ ข้างล่างมีกล่องศพเฮ้ย น้องมดไปอยู่ที่น้องที
ทำไงทำไง
เนี่ยเข้ามาเลย มีคนยิง เฮ้ยเหล็กเหล็กจังหวะนี้นะครับเหล็ก นิดหน่อย เฮ้ยแล้วเห็นแล้วหลังหิน
ไปไป
อ้าว
โอ้ยโอ้ย
น้องมดเอาตรงนี้นี่ เฮ้ย เห็นแล้วนะมดมาแล้วมาแล้วตัวหนึ่ง เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว เนี่ยตรงนี้ เอ้า เฮ้ย เอ้า เป็นไปได้เป็นไปได้เออ ด่านนี้ไม่รอด นมดระเบิดควันมีอะเก็บไปด้วย เฮ้ยสโคปแปด ฝั่งมีสโคฝั่งมันมีสโคปแปดนะครับเอาคาไปเลย
ยอดเลย
ทิ้งกระสุนเดี๋ยว นมดมีมินินมดทิ้งมินิกระสุนมันด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งกระสุนเนี่ยทิ้งอันนี้
จัดไป
อย่ามาให้ไปไหน โอเคอยู่ตรงนี้แหละขอบวง นมดวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะ นมดใส่รองแก้มยัง นมดอาณาคนตั้งเสาไฟฟ้า นั่นแหละตรงนั้น นั่นไง นมดรอให้มันอยู่หลังต้นไม้ก่อนแล้วยิง นมดไปหลังหินตรงนั้นก้อนนั้นเลย หลังหินข้างหน้าเนี่ย เฮ้ยไปหินก้อนโน้อีกก้อนหนึ่งเฮ้ย เอออยู่ตรงนี้ก่อนอันแม็กก็เลย ไปเลย เดี๋ยวเลื่อนมาตรงนี้ดีกว่า
มือใหม่เล่น
โอ้ยเลื่อนก่อน โอเค ไปดูรังหินอะ เหลือสิบสามคนนะครับจังหวะนี้เหลือสิบสอง ศัตรูเป็นสิบสองคน มาถือเออสกอร์เปียนก่อน น้ำมดถือ เอ็ม ซี หนึ่งหกไว้เลย เอ้ยข้างหน้าไม่คน เอ็ม ซี หนึ่งหกเออขาว น่าจะเอ็มขาวก่อนนะมด ระยะเสียงแบบน่าจะไกลอยู่ นั่นแหละ เอ็ม ซี หนึ่งหกเลยนะมด
อืมใกล้แล้ว
นะมดแอบหลังต้นไม้ แอบตรงนี้แหละ ต้นใหญ่ๆหาหาต้นใหญ่ๆน้องจะเข้าไปบวกไปหาต้นไม้เอ้ยไปหาไปหาบ้าน เออตรงนั้นเห็นแล้ว
ข้างหน้าเลย
หลังต้นไม้หลังต้นไม้ต้นนี้หลังหินหลังหิน เห็นแล้วเห็นแล้วอันน่ะ
เฮ้ย
เอ็ม สองสี่เก้า โอ้ยมันมี เอ็ม สองสี่เก้าครับโอเคนะครับ ดำเนินการต่อได้ที่หกนะครับ
ส่วนบตันครับผม นี่สิบสองเฉย ทำได้ได้ไหม เห็นไหม
เนี่ย
แฟนฮอก
สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแค่นี้นะครับ แคปหน้าจอเล่น